งหลังใจเริ่มจะทดทอยน้ำน้อยนอยล้นออกตาขอบคุณมากๆค่ะก่อนอื่นน้องกันจ๋าครับหน้ากากมันทับโหนกพี่มากเลยเมนื่อยหน้ายับหมดแล้วมั้งเนี่ย เวหน้าแก้ตากให้ผมทีทไมฮะผมอยู่กับเวหน้ากี่ปีผมเคยก่อแก่กับหางเครื่องไหมผมไม่เคยสนใจ kind of คนนี้พิธีกรคนนี้ไม่เคยยุ่งกับหางเครื่องอ่ล้ออย่างเดียวเลยคนเดียวเจ๊เจ๊เจเดี๋ยวนะเจ๊ทำน้ำปลาแล้วให้อีวอลเตอร์จิมเนี่ยจะเป็นเรื่องเหรอเจ๊ไม่ลิ้นเขาดีลิ้นเขาดีวันนี้เราดีเจ๊มาป้อนหนูมั้งสิคอนเฟิร์มคอนเฟิร์ม อร่อยจริงอร่อยจริงเจ๊ว่าจากของเขาเป็นไงบ้างเล็กกว่าที่บ้านเล็กกว่าที่บ้านเยอะ